สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ล ชาแนล พบกันกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่สอนเพื่อนๆชงกาแฟและสูตรน้ำชงต่างๆนะคะใครอยากมีรายได้เสริมใครอยากมีรายได้หลักใครอยากมีรายได้ยามเกษียณเข้ามาดูสูตรในช่องของมาดามเปิ้ลได้นะคะมี2ช่องทางให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือจะเป็น YouTube ชื่อช่องชื่อเดียวกันนะคะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลเข้ามาดูเข้ามาจดสูตรแล้วเอาสูตรจากมาดามเปิ้ลไปทำมาหากินได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ทักแชทเข้ามาถามมาดามจนแทบจะตอบไม่ทันแล้วนะคะกับเรื่องที่หนังสือสูตรยังมีอีกไหมนะคะมาดามยังมีพร้อมส่งนะคะแก้วสำหรับสูตรแก้ว22ออนและสูตรถุงกระดาษนะคะหนังสือสูตรเล่มนี้นะคะมันมาจากสิ่งที่มาดามเรียนมาและประสบการณ์ทั้งหมด7ปีที่มาดามทำร้านกาแฟมามาดามรวบรวมให้ดูอย่างง่ายๆเลยนะคะบอกให้ใส่น้ำตาลกี่ช้อนใส่นมข้นนมจืดกี่ ml คุณลอกเลยค่ะทำตามนั้นไปได้เลยเพียงเท่านี้คุณก็หาเงินเข้ากระเป๋ารัวๆกันได้แล้วค่ะ ใครสนใจหนังสือสูตรแบบนี้ทักแชทมาสอบถามมาดามได้ตามช่องทางที่มาดามวางไว้ให้เลยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะแก้ว22ออนนะคะมีเพื่อนๆอยากให้มาดามรีรันสูตรนี้ให้ใหม่หน่อยเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมาดามเคยทำไปแล้วสูตรนี้นะคะเคยลงคลิปไปแล้วแต่คราวนี้เขาขอเข้ามาอีกมาดามก็พร้อมที่จะรีรันให้ใหม่นะคะสำหรับสูตรน้ำมะพร้าวติ่งฟงทั้งชงทั้งปั่นนะคะวันนี้มาดามใจดีให้ไปเลยทั้งชงทั้งปั่นอ้าวมาจัดไปเริ่มจากสูตรชงเย็นก่อนนะคะเขาทำกันอย่างไรก็มาเริ่มกันที่นะคะให้ทุกคนใส่นมสดเมจิลงไปที่125 ml ค่ะ ใส่ไปเลยนมสดเมจิ125 ml มา จากนั้นนะคะให้ทุกคนใส่ตัวน้ำมะพร้าวติ่งฟงแบบนี้นะคะ40 ml ค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นลงไปอีก30 ml นะคะ โอเค30 ml จัดมาเลย จากนั้นนะคะใส่นมข้นจืดลงไปอีก30 ml ค่ะ มา คราวนี้เธอก็จัดการคนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้า เนี่ยสูตรชงเย็นก็ชงกันแบบนี้เธอก็เอาไปปรับใช้เอาจะลดหวานก็ลดได้จะเพิ่มหวานก็เพิ่มได้ มา คราวนี้เธอก็พร้อมเสิร์ฟเลยเอาแก้ว22ออนมาเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ เลิศพอดีแก้วเป๊ะเธอเราก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยเนี่ยเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับสูตรน้ำมะพร้าวนมสดแก้ว22ออนเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะคราวนี้เราจะมาทำปั่นกันบ้างเขาทำกันยังไงปั่นนะคะก็เริ่มต้นจากการที่ให้ทุกคนนะคะใส่นมสดเมจิลงไปที่100 ml ค่ะ จัดไปจ้ะนมสดเมจิ100 ml ตั้งใจเรียนนะพวกเธอเวลาฉันทำคลิปมาแล้วหนูยังไม่ทันได้ดูเลยค่ะหนูยังไม่เห็นเลยค่ะ ก็กดติดตามฉันไว้สิยะมันจะได้ขึ้นเตือนหล่อนให้หล่อนกดเข้ามาดู งองแงงงองแงโวยวายอะไรกันอ้าวใส่ไป100 ml ไม่ตั้งใจเรียนฉันจะหักคะแนนจิตพิสัยพวกหล่อนให้หมด อาจัดไป ใส่มา100 ml เธอ ใครที่อยากดูคลิปมาดามต่อเนื่องอ่ะกดติดตามไว้เดี๋ยวมันจะมีการแจ้งเตือนเธอ แสดงว่าไม่ได้กดติดตามฉัน เดี๋ยวเถอะ อ่ะคราวนี้เธอก็ใส่ตัวน้ำมะพร้าวติ่งฟงลงไปอีก45 ml จ้ะจัดมาเลย45 ml จัดไป แล้วก็ใส่ตัวนมข้นลงไปที่40 ml นมข้น40นะเธอ โอเค แล้วก็นมข้นจืดลงไปอีก40 ml จ้ะ ง่ายไหมล่ะ อ้าวคราวนี้ก็คนให้เข้ากันพร้อมที่จะปั่นละ จัดไปเข้าเครื่องปั่นได้เลยเธอ แก้ว22ออนมาตักน้ำแข็ง หนึ่งแก้วแบบนี้นะเธอ แล้วก็อีกนิดหน่อย อีกนิดนึงแบบนี้ ปั่นได้เลยจ้า ได้แล้วเธอเตรียมเสิร์ฟเลย น้ำมะพร้าวติ่งฟงปั่นแก้ว22ออนใช่ไหมขอมาฉันก็จัดให้ ฉันก็ใจดีกับพวกเธอแบบนี้แหละจะไม่กดไลค์กดแชร์ให้ฉันหน่อยหรือไงฮะ ขออะไรฉันก็จัดให้พวกเธอหมด อ้าวจัดไปพร้อมเสิร์ฟ โอเค ได้ละเธอ เตรียมเสิร์ฟได้เลยเนี่ยเห็นไหมก็ได้แล้วนะคะสำหรับสูตรน้ำมะพร้าวติ่งฟงทั้งชงทั้งปั่นแก้ว22ออนค่ะ มาคราวนี้ฉันได้รีวิวพวกเธอดูสูตรฉันมันเป็นยังไงทำไมคนซื้อสูตรไปก็ขายดีนะขายดีหนาขอเริ่มที่สูตรชงเย็นก่อนเชม เธอเอ้ย มันมีความหอมหวานนะคะ มันมีความนัวด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาลองดูที่สูตรปั่นเป็นยังไงมาชิมซิ มันนัวเธอ มันมีความนัวนะ มาดามให้เทคนิคนิดนึงนะคะ ใครที่อยากจะลดหวาน ไม่ลดที่ตัวน้ำมะพร้าวติ่งฟงนะคะ คุณไปลดที่นมข้น เพราะถ้าคุณลดที่น้ำมะพร้าวติ่งฟง มันจะกลายเป็นว่าเหมือนกินนมสดอะไม่เหมือนกินน้ำมะพร้าวติ่งฟงอะนึกออกไหมดังนั้นเวลาที่ลดไปลดที่ตัวนมข้นนะคะ เห็นไหมคบกับฉันมีแต่เรื่องดีๆ ฉันก็ให้เทคนิคดีๆกับพวกเธอหมดแหละ กดไลค์กดแชร์ให้ฉันด้วย ฉันขอแค่นี้ โอเค อ่ะ คลิปนี้ EP นี้มาดามเคลียร์ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่ว่า EP หน้ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไร คลิปนี้มาดามขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย